I beautiful สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งมาจากข้างนอกนะครับ ผมไปกินข้าว ผมไปกินข้าวแบบ อืม กับไปคลินิกมาเนี่ย ไป ไปตรวจเลือดนิดนึง รู้สึกเพลียๆนะครับ จริงๆไม่ได้อะไรจะไปแบบไปรับวิตามินครับ แต่อยู่ดีๆเขาบอกให้เอา บอกว่าตรวจเลือดไหม ตรวจสังกะสีหนัก ตรวจวิตามินซี วิตามิน บี สิบสอง ในร่างกาย ก็เลยไปตรวจเลือดนะ ไม่รู้ตรวจทำไม ก็ตรวจไปก่อน ตอนแรก ตอนแรกคลินิกเขาจะขาย เขาจะขายอะไรวะ เอ่อ วัคซีนไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีด้วย ผมเพิ่งรู้นะครับว่าเดี๋ยวนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ มันมีแบบนี้ด้วย Yeah I'm okay I'm okay กินชนะตึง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  Mexico วันนี้ไปเล่นน้ำไหมครับ วันนี้ไปเล่นน้ำครับ แต่ก่อนจะไปเล่นน้ำเดี๋ยวผมจะไป ไปนั่งเล่นชิวๆในเมืองก่อน หลังจากหลังจากนั่งชิลในเมืองเสร็จแล้วค่อยไปเล่นน้ำสงกรานต์ จึงตัดผมไหมใช่ไหมครับ ไม่ครับ คือผมโดนน้ำสงกรานต์แล้วมันหดครับ ปกติผมจะยาวใช่ไหมครับ แล้วมันโดนน้ำปุ๊บ โดนความร้อนเลยครับ ผมมันก็จะหดกลับไป เดี๋ยวหลังสงกรานต์เดี๋ยวก็กลับมายาวแล้วครับเนาะช่วงนี้มันโดนน้ำบ่อยมันเลยสั้นครับ แต่ผมชอบผมสั้นนะ คือถ้าใครเป็น ถ้าใคร ถ้าใครเป็นแฟนคลับผมมาประมาณ ตั้งแต่แรกเริ่ม ผมพูดได้เลยตั้งแต่แรกเริ่ม จะรู้เลยว่าผมไม่เคยตัดผมสั้น ขนาดนี้มาก่อน คือสั้นมากสุดก็แค่แบบ ปิดคิ้วอะตอนผม ใคร มีคนมาจอดรถหน้าบ้านผมนะไม่รู้ใคร แปลกๆ คือเวลา คือเวลาไม่เซ็ตผมมันก็จะ แต่ตอนนี้คือผมไม่ได้เซ็ตนะ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าพอเซ็ตผมเสร็จมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ผมว่ามันก็เป็น ผมว่ามันเป็นทรงแบบ ผมว่ามันเป็นทรงน่ารักดีนะ แบบ คือรู้สึกว่าใช้ชีวิต ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แบบตื่นมาไม่ต้องทำอะไรขยี้ขยี้แล้วก็ออกจากบ้าน แบบ ชีวิตนี้ไม่ค่อยได้เปิดเมงให้ใครดูเท่าไหร่นะ อ๋อแล้วที่ทุกคนเมื่อวานเห็นผมแบบผิวแทนๆใช่ไหมครับตอนนี้ก็ ตอนนี้ ผมผิวผิวปกติแล้วนะครับทุกคน ที่เมื่อวานเห็นผิวแทนๆไม่ใช่อะไรครับทุกคนเมื่อวานผม เขาเรียกว่าอะไรทา ทา กันแดด bronzer เอา เมื่อวานทาบอนแบบมันเป็น มันเป็นกันแดดน้ำน้ำมันเงี้ยเป็นแบบ sunscreen oil อะไรเงี้ยแล้วมันทำให้ผิวให้ทำให้ผิวเข้มขึ้นนิดนึง มันจะมีความมันมีความ เหมือนอารมณ์พวก อารมณ์ไปทะเลอะไรเงี้ยครับแล้วไม่อยากแบบไม่อยาก ไม่อยาก โดนแดดแล้วก็แบบให้ผิวมัน แทนอะไรเงี้ย ก็ทานี้ไปเลยมันก็จะแบบแทนเลยอะไรเงี้ยอ่ะใครที่ที่ขี้เกียจอาบอาบ อาบอะไรนะ อาบแดดอะไรเงี้ย ใช่ใช่ จุง English please นะครับได้ครับ เดี๋ยว Yeah, it's my it's my new new hairstyle.
จริงๆผมยังไม่ชินนะครับกับกับกับผม ผมแบบผมสั้นเท่าไหร่เลยแบบ ดีสักนิดผมก็ชินแล้วผมผมไม่อยากไว้ผมยาว คือด้วยความที่จริงๆแล้วแรกผมจะไว้ผมยาวใช่ไหมครับแล้ว แล้วกลายเป็นว่า ผมจุงมันเส้นหนาเกินไปที่จะไว้ผมยาวเพราะว่ามันจะมีช่วงแบบ ช่วงประมาณสองเดือนมั้งครับที่ มันจะโทรม มันจะมีช่วงสองเดือนที่โทรม เพราะว่าผมยาว แล้วมันก็เซ็ตลำบากด้วย คือถ้าไม่เซ็ตมันก็ไม่เป็นทรงอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอันนี้ก็ไม่ได้เป็นทรงเท่าไหร่นะหมายถึงแบบผมสั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นทรงเท่าไหร่แต่แค่รู้สึกว่า รู้สึกว่ามันก็โอเค ตั้งแต่ผมมามีแต่คนมาลูบหัวตอนนี้ ใช่ครับผมมีผมมีตา ผมมีตาสามชั้นครับบางวันก็สองชั้นบางวันก็สามชั้น แต่วันไหน ไม่ปกติก็จะเป็นฉันรักเธอเฮ้ย โอ้ my god โอเคครับทุกคนครับก็สวัสดีปีใหม่ ปีใหม่ไทยนะครับก็ ใครที่เล่นน้ำสงกรานต์นะครับก็อย่า เล่นอย่าง ปลอดภัยนะครับทุกคนครับ อืม ในปลอดภัยนะครับทุกคนครับใครเดินทางไปต่างประเทศก็ เอ้ยเดินทางไปต่างจังหวัดก็ขับรถอย่างระมัดระวังนะครับดื่ม ไม่เอ๊ะเมาไม่ขับนะครับ เดี๋ยวผมหาไปสามพันรอบแล้ว โอเคครับทุกคน ผมต่อไปนะครับ เห็นทุกคนตามหาผมผมว่าผมไปอยู่ที่ไหนมาผมไปเล่นน้ำสงกรานต์คืนมาครับแล้วก็ ตื่นแบบไปสองไปสามเลย วันนี้ไปไหนใช่ไหมครับ ไม่รู้เหมือนกันครับมีหลายตี้แล้วแต่ว่าผมจะไปตี้ไหน อยู่ มี มีตี้หลายตี้ครับแล้วแต่ว่าแบบวันนี้ ตี้เขาไปเปิดที่ไหนบ้าง ถ้าปิดถ้าผมเบื่อที่นึงก็จะไปอีกที่หนึ่งเลย โอเคครับทุกคนครับเจอกันครับ เล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับ บ๊ายบายครับ โอเคครับไปแล้วนะครับ